สวัสดีครับผม ช่องช้างว่างทำครับ ก็ออกมาหาน้ำหวานครับวันนี้ ยังไม่ได้สักลังครับ หายากครับผม แต่ว่าก็เพิ่งเดินสวนแรกเหมือนกันเพราะว่า ไม่ค่อยมีป่ายูคานะครับ วันนี้ก็ออกครับแต่ว่าไม่ได้เพราะว่า มิ้ม หัวน้ำฟอครับไม่มีน้ำหวาน อาหารไม่มีครับเดี๋ยวดูรังนี้ครับว่ามีน้ำหวานหรือเปล่านะครับ นะครับ หัวน้ำหวานนูนอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้จะมีน้ำหวานหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ หัวน้ำหวานนูนๆก็ไม่มีน้ำหวานนะครับ พรุ่งนี้ได้ออกอีกแล้ว น้ำหวานดีครับผม ตอนแรกว่าวันนี้ถ้าไม่ได้น้ำหวานเลยนี่พรุ่งนี้จะไม่ออกนะครับ แต่น้ำหวานก็ดีครับผมสงสัยพรุ่งนี้ออกครับ อีกรังนึงครับผม น้ำนูนดีครับผม จัดเลยครับ น้ำหวาน นี่ครับหัวน้ำฝาง สุดยอดมากครับผม ครับผม ดูผึ้ง ที่มันเกาะ ที่เรามาดูไว้นะครับ ซ้อนรังครับผม นู่นรังหนึ่งอยู่บน นี่ครับ รังหนึ่งอยู่ข้างล่าง นี่ครับ โอ้ รังเดียวเกาะสองรังนะครับ รังอ่อน โดนควันนะครับเขาไม่ คือ อ๋อ เขาปาดเอาแต่หัวน้ำหวาน นี่ครับ เขากะจะให้มันอยู่ไม่อยู่ครับผมย้ายไปอยู่รวมกันกับต้น นู้น โอ้ยเสียดาย
เนี่ยรังเก่า
รังนี้โดนไปแล้วนะครับ นะครับ เจอไป4รังโดนไป2แล้วครับ ยังเหลือ รังเดียวอีกรังหนึ่งยังไม่ไปดูครับ ครับผม <coughs> ก็ตอนแรกว่าจะไม่ตีนะครับผึ้งรังนี้ เพราะว่าเราเห็นไว้1 2 3 4รังแต่ว่ารังที่4ยังไม่ไปดูนะครับ ทีนี้2รังนะโดนตีไปแล้วครับผม ก็เหลือรังที่3อยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามันมาซ้อนกันอีกรังนึงแล้วครับ ไม่รู้จะตียังไงเนี่ย แต่รังบนน่ะอ่อน เอาไว้ก็ น่าจะเสร็จเขาครับ ตอนแรกก็นึกว่าไม่มีคน ตีแถวนี้ ได้ตัวอ่อนนิดเดียวแล้วก็หัวน้ำนิดเดียวเขาก็เอาครับทีนี้เราก็คงจะปล่อยไว้ไม่ได้ครับ เราก็ต้องเอา ได้นิดได้หน่อยก็ยังดีครับผม ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับอุตส่าห์ปล่อยไว้กะว่าวันที่20ถึงจะมาตี แต่ว่า ตีเลยครับได้นิดได้หน่อยก็เอา เดี๋ยวตีรังนี้ก่อนครับผมแต่คงไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า มันมีอีกรังหนึ่งอยู่ข้างบน คงจะต้องรีบตีรีบลงนะครับเดี๋ยวมาสรุป ตอนลงก็ได้ครับตอนลง สรุปตอน ได้ ตอนตีเสร็จก็ได้ครับผม ไปครับ ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผม เราจะตีรังล่างครับ มีรังหนึ่งอยู่ข้างบนนู้น มันเพิ่งย้ายมาครับผม ไม่ได้ตีนะครับแล้วก็คงไม่ได้ถ่ายตอนตีให้ดูนะครับ เพราะว่า นะครับ ติดถนนด้วย ก็ต้องรีบตีด้วยครับเพราะว่ารังข้างบนด้วย ไม่รู้จะแตกลงมาใส่หรือเปล่า เดี๋ยวมาสรุป ข้างล่างครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะจุดครบตั้งแต่ข้างล่างนะครับ ต้องขอแล้วครับผมโอ้ยก่อน นี่ครับรังหนึ่ง ขอรังนี้ครับผม เอาไว้ก็ไม่ได้ครับ ขอตีเอาครับผม นะครับขอตีครับผม นี่ครับรังหนึ่งครับผม นี่รังหนึ่งครับ ถุงหล่น ลงเดียวถุงครับผม ลงมาแล้วครับผม นะครับ ตัวนี้อีกรังนึงครับผม กินดอกยูคานะครับ ถ่ายดูครับ กินดอกยูคานะครับ เสียงดังมากเลย รังนี้ก็คง อยู่ใต้รังแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้น เราต้องจุดคมแต่ข้างล่างครับผม ครับลุยครับ ออกมาแล้วครับผม น้ำก็ได้พอกันครับสองรัง เท่าๆกันเลย ต้องรีบตีรีบมานะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนน เดี๋ยว แม่เขาออกไปกวนคน เดี๋ยวผมไปสรุปที่บ้านให้ดูนะครับ เสียงผึ้งเยอะมากครับคนเนี้ย ถ้าแถวนี้ถ้าไม่มีคนตีนะครับเราจะได้หลายรังแต่ว่าเขาก็มีคนตีเหมือนกัน เราก็เลย แบ่งๆกันไปครับผม คนละสองรังถ้าเราไม่ตีเขาก็ตีครับ ก็เลยจัดการเลยวันนี้ ไปครับกลับบ้านครับผมเดี๋ยวไปสรุปที่บ้านทีนะครับ ครับผมก็ถึงบ้านเรียบร้อยครับผม ผึ้ง ตีสองรังเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามันสองรังมันก็ติดถนนทั้งสองรังครับผม กลัวแบบว่า มันไปต่อยคนที่เดินผ่านถนน เรา คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นครับ ก็เลย ไม่ถ่ายให้ดูครับรังแรกอาจจะถ่ายนิดหน่อยครับ แต่ว่ารังสองนี่ ตีเสร็จ ก็ไม่ได้ถ่ายเลยครับ เดี๋ยวมาสรุปยอดนึงครับนี่หัวน้ำหวานครับผม อันนี้จะเป็นน้ำดอกยูคานะครับ น้ำหวานดอกยูคา ได้ไม่ถึงโลครับผม เพราะว่าเราเจอไว้สี่รังก็ตีไปแล้วสองรัง เราก็กะว่าจะ เอาไว้สักประมาณวันที่15หรือวันที่20ค่อยไปตี แต่ว่าเอาไว้ไม่ได้ครับ ถ้าเอาไว้ก็คงเหลือแต่คอน ก็เลยตัดสินใจตีมาสองรังเลยครับผม น้ำหวานนะครับ ตัวอ่อนได้ น้ำหวานได้ไม่ถึงโลครับ9 ขีด ตัวอ่อนสองรัง อันนี้ก็9 ขีดครับ ตัวอ่อนรัง รังที่สอง สองรังก็ได้ โลก็อีก7 ขีดครับผม นี่ครับ แล้วก็ได้มิ้มมาสองรังนะครับ ครับ วันนี้ช่องหูช้างว่างทำก็คงจบคลิปแค่นี้ครับผม ก็สรุปก็คือได้ผึ้งสองรัง ได้หัวน้ำหวาน9 ขีด แล้วก็ตัวอ่อนได้ โลก็อีก7 ขีดนะครับผึ้งแล้วก็ มิ้มได้อีกสองรังครับผม น้ำหวานก็จะเป็นน้ำหวานยูคานะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างว่างทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม วันนี้ช่องช้างว่างทำลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ